ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือจากอนิเมะดันเปเจ้าหนูดอชบอลนั่นเองครับมีใครเกิดทันกันบ้างไหมเนี่ย <laughs> คือแล้วก็มาจากอนิเมะนะครับที่พระเอกเป็นหัวแดงคนนี้เนี่ยแหละครับก็เล่นดอชบอลกันเนาะซึ่งในเกมนี้ครับจะมาในแนวแบบว่าเลือกการ์ดนะครับเพื่อทำการโจมตีนะครับจะไม่ได้เหมือนแบบสมัยภาคในเกมบอยที่แบบว่าต้องมานั่งกดจังหวะขว้างเครื่องอะไรไม่ต้องเกมนี้ก็คือแค่เลือก command แล้วก็เลือกตัวละครก็เพียงพอแล้วนะครับมันก็จะโจมตีใส่เองอะไรอย่างนี้ครับ สำหรับการ login นะครับก็คือสามารถใช้ Facebook หรือ Google ได้เลยชิวๆกันไปแล้วถ้าเกิดผมจำไม่ผิดมันเคยมีเวอร์ชั่นภาษาต่างประเทศมาก่อนนะเนี่ยอันนี้รู้สึกจะเป็นจีนไต้หวันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยกันแล้วกันครับวิธีการต่อสู้คือจะอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้ครับอันนี้คือจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องครับก็คลิกเข้าไปได้เลยแล้วก็เลือกด่านที่เราต้องการนะครับแล้วก็กดตัวนี้นะฮะแต่แล้วมันจะมีให้เราจัดทีมเดี๋ยวค่อยไปจัดทีหลังกันแล้วกันเนาะแล้วก็มีให้เราเลือกเพื่อนด้วยนะเนี่ยก็เป็นขาจรครับพอดีเพื่อนยังไม่ได้ add กันนะครับแล้วก็กดตัวนี้ได้เลยครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นผ่าน3ดาวอ่ะมันจะมีคำสั่งให้เราผ่านอัตโนมัติด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูเนี่ย เห็นป่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการ skip นะครับมันจะเป็นการเหมือนกับปล่อย bot อ่ะก็คือเราจะเร่งความเร็วได้อะไรได้แล้วก็ปล่อย bot เนี่ยกี่รอบเห็นไหมครับจนกว่าพลังงานจะหมดเลยไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็คือสามารถปล่อย bot ได้ไม่ใช่เป็นการ skip นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดตัวนี้ได้เลยครับมันก็จะเข้าสู่การต่อสู้ครับ วิธีการเล่นนะครับก็จะเป็นลักษณะของเลือกการ์ดครับมีการเรียงการ์ดและเลือกการ์ดด้วยนะครับแล้วเราจะเรียงจะเลือกยังไงคืออย่างนี้ครับการ์ดแต่ละใบเนี่ยถ้าเกิดเราสลับที่อ่ะแล้วมันเป็นใบเดียวกันอ่ะมันจะรวมร่างกันใช่ไหมครับแล้วมันก็รวมได้สูงสุด3ระดับเนี่ยผมก็ต้องเลื่อนแบบนี้นะ อันนี้ก็กลายเป็นระดับ3แล้วเห็นไหมครับแล้วถ้าไม่พอครับทุกผู้ชมต้องเลือกเป้าหมายด้วยครับซึ่งมันจะมี3ธาตุแพ้กันวนไปวนมาเห็นไหมก็อย่างเช่นตัวละครที่ผมจะโจมตีเป็นสีเขียวก็ต้องไปโจมตีพวกตัวสีฟ้าอะไรเงี้ยเลือดจะได้ลดเยอะและเวลากดที่การ์ดนะครับมันจะมีจังหวะให้เรากดอีก1ครั้งครับคล้ายๆแนวดนตรีเอาดูนะ1 2เห็นไหมครับอันนี้คือผมกดช้าเกินไปมันเลย miss นะครับก็ทำให้ประสิทธิภาพของท่านี้มันน้อยลงเห็นไหมเพราะฉะนั้นลักษณะของการเล่นเกมนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้คือเลือกกงเลือกการ์ดอะไรเงี้ยแล้วก็โจมตีถูกเป้าหมายนะครับส่วนถ้าเกิดอยากจะ auto ก็มีดูด้านขวาบนเห็นไหมครับมี auto แล้วก็มีคูณ2คูณ4ด้วยซ้ำนะครับทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจเรื่องของการต่อสู้มากนักนะครับก็คืออัปเกรดตัวละครให้มันเก่งๆก็เพียงพอแล้วเดี๋ยวก็ให้ตัวละครเราเนี่ยทำการเล่นเองแค่นั้นเองครับก็ฝ่ายไหนที่เลือดหมดก่อนก็เป็นฝ่ายแพ้ไปครับผมถ้าเกิดเราสู้ไม่ไหวก็ไม่มีอะไรครับไปเปิดแกปองแล้วก็ทำการอัปเกรดตัวละครเท่านั้นเองครับง่ายๆครับผม ส่วนการต่อสู้อื่นๆก็จะมีข้างๆกันตรงนี้ครับเป็นพวกกิจกรรมแบบ dungeon ประจำวันไต่หอคอยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเกมแนว RPG ทั่วไปนั่นแหละนะครับก็จะมาสามารถหาทรัพยากรต่างๆได้ที่นี่นะครับรวมไปถึง arena ก็มีเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เราจัดตี้ป้องกันก่อนนะครับคือกดตัวนี้แหละ แล้วเราก็จัดได้เลยนะครับวิธีการจัดก็แค่คลิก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 แค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะฮะหรือจะกดตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนตำแหน่งครับเปลี่ยนคนอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมกดคลิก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 ก็ได้หมดนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะง่ายๆนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวสำรองนั่นเองครับก็แนะนำให้มาติดไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับ PVP นะฮะ แต่แล้วถ้าเกิดอยากจะไปท้าใครก็นี่แหละครับกดได้เลยนะวันหนึ่งมันจะท้าได้5ครั้งนะครับก็ท้าไปเลยนะครับแล้วก็ได้รับแต้มเกียรติยศมาเนี่ยก็เอามาแลกของรางวัลได้ที่ตรงนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดแกปองกันดีกว่านะครับก็มีหลายจุดเลยครับที่เราสามารถรับของฟรีได้ครับอย่างเช่นด้านซ้ายสุดตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรมอ่ะนะอ่านไม่ออกก็ลองใช้ Google Translate แปลดูนะครับ อันนี้ก็อ่านไม่ออกเหมือนกันครับเป็นภาษาจีนเนาะแล้วก็ด้านขวาก็มีครับที่มันเป็นตัวคล้ายๆกับกระดาษนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรม7วันนะครับ ก็จะมีแจกเหมือนกันแล้วก็ด้านขวาบนอันนี้นี่มันจะมีตัวของจดหมายอยู่ก็กดด้านล่างสุดรับได้เลยนะครับแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่มันซ่อนอยู่ในเมนูครับมันจะเป็นสารานุกรมอะตรงนี้คือเวลาที่เราได้รับตัวละครอะไรใหม่มาครับก็คือเราจะมารับของรางวัลฟรีได้แล้วถ้าเกิดเราอัปเกรดดาวขึ้นไปเนี่ยก็จะมารับฟรีได้ด้วยก็เรียกได้ว่ามีจุดที่รับรางวัลฟรีหลายที่มากๆนะฮะแล้วก็การเปิดกระปองดูด้านล่างนะครับมันจะมี5เมนูใช่ไหมครับเมนูที่4ตรงนี้นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเวลาที่ท่านผู้ชมเข้ามาเล่นครั้งแรกเลยนะยังไม่ทันทำอะไรเลยมันจะมีกระปองให้เราเปิดฟรี reroll ได้30ครั้งนะครับเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศให้ดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยหน้าตาของมันจะเป็นประมาณนี้ครับท่านผู้ชมสามารถกดปุ่มสีเหลืองนะครับเพื่อทำการ reroll ใหม่ได้เรื่อยๆนะครับก็เวลาเปิดกระปองเกมนี้คือให้เราแตะที่ประตูแค่นี้แหละเดี๋ยวมันก็จะมีเอฟเฟกต์ออร่าออกมานะครับถ้าเป็นประตูแบบนี้แสดงว่ามี5ดาวแน่นอนครับซึ่งการเปิดแบบเนี้ยแบบครั้งแรกสุดที่เกมมันสอนเนี่ยจะมี5ดาวแน่นอน1คนนะฮะแล้วมันก็จะค่อยๆมาแนะนำตัวทีละคนทีละคนนะฮะเราสามารถกด skip ด้านขวาบนได้นะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าดูดิใครเป็นใครบ้างเนี่ย จำได้แต่พระเอกคนเดียวดันเป <laughs> นี่5ดาวครับที่ผมได้ เอ้ยแต่ผมจะบอกว่าคือบางทีเราก็ได้4ดาว5ดาวเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นลูกบอลสีรุ้งครับคือเหมือนกับว่าไอ้เกมนี้เนี่ยมันสุ่ม2อย่างสุ่มระดับความแรนะครับแล้วก็สุ่มดาวเห็นไหมคือบางคนเนี่ย เป็นสีเขียวก็จริงแต่ว่า4ดาวเห็นไหมครับแล้วก็เหมือนที่ผมพูดนะครับท่านผู้ชมอยากจะ reroll ก็คือให้เรากดปุ่มสีเหลืองนะครับมันจะมีโควต้าของมันอยู่ก็กดไปได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมพอใจแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าเท่านั้นเองครับจบก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละเนาะช่วงแรกครับ เอาล่ะทีนี้เราเปิดของจริงกันดีกว่านะครับก็สังเกตว่ามันมี2ตู้นะครับก็คือจะใช้ตั๋วไปก่อนนะครับมันก็แจกมาตามกิจกรรมนี่แหละเปิดฟรีเยอะๆเลยครับผมจัดมา skip เลยก็แล้วกันครับเมื่อกี้เราเห็นบรรยากาศไปแล้วเนาะอุ้ยไม่มีสีรุ้งไม่เป็นไรครับ skip เลยเนาะ เรามีได้ใครเอ่ย มี4ดาวโผล่มาด้วยก็เป็นตัวที่ผมมีนี่หว่าผมมี5ดาวใช่ไหมไม่เป็นไรเปิดต่ออันนี้นะเปิดต่อเลยก็ใช้ตัวอีก50ตัวครับผมโอ้โหรอบนี้ขาวล้วนขาวล้วนๆไป แต่ก็ยังมี4ดาวบ้างไม่เป็นไรก็ต่อครับ รอบนี้ขาวล้วนอีกแล้ว โอ้ยทำไมมันแย่ขนาดนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่มีตั๋วนะก็สามารถซื้อได้นะกดตัวนี้แหละมันจะพาไปซื้อเห็นไหมครับ 2,800 cash จะได้50ใบนะครับก็แนะนำว่ารอซื้อทีเดียวตอนนี้ดีกว่านะครับอันนี้ผมสะสมมา 2,100 cash แล้วก็อย่างที่เห็นครับเขาจะแจกตั๋วค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเพชรอาจจะต้องเก็บนานนิดหนึ่งครับไม่ได้แจกเพชรมาเยอะมากนัก ส่วนอีกตู้หนึ่งครับผมก็ได้มาจากไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะฮะก็เดี๋ยวเปิดเลยกันแล้วกันไหนๆมันก็มีมาให้แล้วก็เปิดไปเถอะโอ้คราวนี้คือแบบว่าน่าจะเป็นตู้ธรรมดาครับนี่ไงมีพวก1ดาวโผล่มาด้วยครับเพราะนั้นก็อันนี้แล้วแต่กันละกันตอนนี้มีแค่2ตู้เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วครับเราก็จะไปทำการอัปเกรดตัวละครกันครับก็คืออยู่ที่ตรงนี้นะด้านซ้ายล่างเลยครับบริเวณหัวของผมเนี่ยบังอยู่นะฮะเข้ามาแล้วก็จะมีหลายส่วนนะครับอันแรกเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของรายละเอียดของตัวละครนะฮะอันที่2เนี่ยคือการใส่อุปกรณ์กดตัวนี้ก็ได้ครับมันมี2ปุ่มอ่ะปุ่มหนึ่งคือถอดออกหมดปุ่มหนึ่งคือใส่หมดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไอ้พวกอุปกรณ์เนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยคือแตะเข้ามาแล้วก็กดที่อันนี้ครับอันที่3เนี่ยมันจะสามารถอัปเกรดได้ด้วยเห็นไหมครับก็ตีบวกได้นะอะไรแบบนี้แล้วก็อันต่อไปครับจะเป็นเรื่องของการ level up โดยเราเนี่ยต้องใช้ตัวละครตัวอื่นมาเป็นวัตถุดิบแต่ถ้าเกิดเป็นสายเดียวกันอ่ะมันจะได้รับ EXP เยอะเห็นไหมครับมันจะมีคำว่า EXP plus อยู่แค่นี้แหละครับก็กดตัวนี้เพื่อทำการ level up ได้เลยนะฮะ ส่วนอันต่อไปครับอันนี้การอัปเกรด level skill ครับท่านผู้ชมจะเห็นแต้ม SP ด้านบนอันนี้มันมี drop จากกิจกรรมด้วยใช่ไหมใน arena รู้สึกก็มีนะมันก็ drop ตัวของ SP ไม่ใช่ drop ไม่ใช่ drop เราเอาแต้มไปแลกในร้านค้าได้อะไรเงี้ยมันก็มีแจกมาเป็นระยะระยะนะครับก็อัปเกรดได้เช่นเดียวกันแต่ว่ามันจะหารรวมกันทุกตัวละครนะนั่นหมายความว่าเล่นตัวไหนตัวไหนเก่งๆค่อยไปให้ตัวนั้นจะดีกว่านะครับตัวไหนเราไม่เล่นก็ไม่ต้องไปใส่หรอกเปลืองและสุดท้ายคือการปลด limiter นั่นเองครับอันนี้ก็คือต้องไปฟาร์มหาจาก dungeon พวก ประจำวันใช่ไหมอาจจะมีพวกให้ฟาร์มของพวกนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมไปฟาร์มมาด้วยกันละกันจะได้เพิ่มดาวได้ครับ ส่วนเรื่องของการจัดทีมจะอยู่ข้างๆกับตัวของการอัปเกรดตัวละครเลยนะครับก็เวลาเราจะจัดก็คือเหมือนเดิมแหละครับเหมือนตอนที่ผมแนะนำก่อนที่จะไปลง arena ใช่ไหมประมาณนั้นแหละแต่ว่าถ้าเกิดเรามาตรงนี้เนี่ยมันมีคำสั่งโอมากาเสะด้วยก็คือจัดแบบแนะนำให้ดีที่สุดหรือว่าใน arena ก็มีว่าแต่ผมไม่ได้สังเกตเห็นเท่านั้นเองนี่แหละก็มี2ปุ่มด้านบนนะปุ่มแรกจะเป็นจัดที่ดีที่สุดให้อีกปุ่มนึงคือเอาออกหมดแค่นี้นะครับ ส่วนร้านค้าผมไม่มีอะไรพูดมากครับก็คือผมไม่คิดจะเติมเงินอยู่แล้วอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะแนะนำอะไรนะครับแต่ก็ให้ลองเข้ามาดูนะเพราะว่าคือไอ้เกมนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมเยอะไงแล้วในแต่ละกิจกรรมอ่ะมันจะใช้แต้มคนละแต้มกันก็ลองมาดูกันละกันเนี่ยเอาไว้อัปเกรดเลื่อนขั้นเพิ่มดาวตัวละครใช่ไหมเนี่ยก็มีเหมือนกันไอ้นี่เอาไว้เปิดกระป๋องใช่ไหมค่า SP ใช่ไหมครับคือมันก็จะมีแบบว่าแต้มที่เราได้มาจากกิจกรรมต่างๆนี่แหละเอามาซื้อได้ที่ตรงนี้ก็ลองหมั่นเข้ามาดูกันละกัน ส่วนอีกอันนึงยังไม่ได้พูดถึงนะครับอันนี้เป็นระบบ clan นะครับก็เดี๋ยวลองหา clan ดูก่อนละกันนี่ละกันนะมี11คนนะครับไม่รู้เขารับหรือเปล่านะลองกดดูดิ ดูเหมือนเขาจะยังไม่รับนะครับ ไม่เป็นไรผมลองสร้างเองก็ได้ครับ กดตัวนี้นะครับ ก็ใช้ 500,000นะครับ โอ้ตังเกือบหมดตูดเลยไม่เป็นไรครับ เพื่อท่านผู้ชมครับผม test only พิมพ์ไป ไม่ต้องเข้ามานะ test อย่างเดียว หลังจากการสร้าง clan แล้วนะครับ แล้วก็ลองกดได้เล่นดูปรากฏว่ามันมีไม่เยอะครับ ก็คืออย่างเช่น ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะยุบ clan หรือว่าออก clan เนี่ยก็คือมาที่เมนูที่ 2 แล้วกดออกหรือยุบ clan ได้เห็นไหม ก็จะมีแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะมี 2 อันด้วยกัน อันแรกก็คือจะเป็นพวกกิจกรรมของ clan อะอย่างเช่นแบบว่าให้ช่วยกันสู้ให้ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าช่วยกันทั้ง clan ปั๊บก็ได้รับเงินรางวัลด้วย และได้รับแต้ม clan ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีตัวของแต้ม clan เนี่ยเอามาแลกเปลี่ยนได้ที่ร้านค้าด้วยเห็นไหมครับ ก็อยู่ตรงนี้นะ ส่วนด้านซ้ายล่างผมเห็นเป็นคำสั่ง versus นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการไปสู้กับกิลด์อื่นน่ะ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่เห็นว่ามันทำอะไรได้นะ อาจจะต้องรอเวลาที่มัน matching อ่ะ ว่าเอ้ยเวลากี่โมงกี่โมงกี่โมงจะให้ clan ไหน clan ไหนมาสู้กัน แล้วเราก็ต้องมาคอยจัดตีป้องกันอะไรเงี้ย เอออันนี้ก็ต้องลองดูกันแล้วกันนะครับ แต่คือตอนนี้ยังหาคู่ต่อสู้ไม่มีนะฮะไม่เป็นไร ส่วนระบบเพื่อนนะครับก็จะอยู่บริเวณด้านซ้ายบนนะครับใกล้ๆกล่องของขวัญอันนี้นะครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ วิธีการ add เพื่อนคือมาที่นี่นะครับนี่นี่นี่แล้วก็ด้านขวานะครับกด add ได้เลยครับนี่คือเป็นเพื่อนขาจร แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีเพื่อนจริง ๆ ก็คือ search ชื่อด้านบนนะแล้วกดตัวนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ถูกมันก็จะมีขึ้นมานะครับ แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดมีคน add มาไปรับที่ไหนนี่ครับแท็บที่3เนี่ยมันจะมี 2 ปุ่มเห็นไหมครับกดปุ่มสีเหลืองนะ เสร็จแล้วก็ให้มาเช็คที่แท็บแรกนะครับก็คือเราจะเจอเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับพอดีเพื่อนคนเมื่อกี้เขาเพื่อนเต็มไงผมกดรับเขาไม่ได้ก็เลยต้องเตะทิ้งไปอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถส่งหัวใจหากันได้ด้วยนะครับจะได้เอาไปใช้จ่ายในร้านค้าได้ใช่ไหมเท่านั้นไม่พอครับยังสามารถ versus หรือว่าท้าเพื่อนสู้ได้ด้วยนะครับ ส่วนอื่นๆของเกมนี้ก็จะแอบอยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นตารางนะที่เมื่อกี้ผมคลิกมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับผมจะบอกว่าเมนูส่วนใหญ่เนี่ยมันก็อยู่ด้านล่างนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยเหมือนกันหมดเลยนะครับก็ที่จะแตกต่างคือสารานุกรมที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผมไม่เห็นว่ามันจะมีการปรับกราฟิกหรืออะไรนะหรืออาจจะเป็นอันนี้ก็ไม่รู้แหละแต่ผมปรับแล้วไม่เห็นมันจะรู้สึกแตกต่างอะไรอ่ะเพราะนั้นก็ setting ของเกมนี้ไม่ได้มีอะไรสำคัญมาก ไม่จำเป็นต้องเข้ามาก็ได้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็คือเป็นแนว RPG พิมพ์นิยมนี่แหละครับ แต่ว่ามาจากอนิเมะดันเปเราก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับ เกมมือถือที่ทำจากอนิเมะเรื่องนี้ ใครชอบก็ลองเล่นดูได้ครับ